สวัสดีคุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอกสวนผักกันอีกคลิปครับ คลิปนี้จะพาคุณผู้ชมมาทำสาวมะเขือ มะเขือต้นนี้อายุได้ประมาณ 5 เดือนแล้วครับ ปลูกไว้ตั้งแต่เริ่มต้นฤดูฝน มะเขือพออายุเขาได้ประมาณ 4 เดือนถึง 5 เดือน ลำต้นและกิ่งข้างบนเขาก็จะเริ่มโทรมเริ่มแก่ เวลาเขาออกผลจะทำให้ผลเขาไม่ค่อยสวยและทำให้ผลเขาเล็กครับ ฉะนั้นแล้วก่อนจะหมดฤดูฝนควรตัดกิ่งทำสาวให้เขาแตกยอดใหม่ครับ โดยจะทำการตัดกิ่งที่อยู่ตรงกลางลำต้นออก เพื่อจะให้แสงแดดได้ส่องถึงกลางทรงพุ่มครับ และเพื่อยอดใหม่ของเราจะได้รับแสงแดดและเจริญเติบโตได้ดีครับ เริ่มต้นตัดกิ่งที่อยู่ตรงกลางออกก่อน ตัดทีละกิ่งสองกิ่ง โดยจะเว้นระยะเวลาไว้ประมาณ 1 อาทิตย์ค่อยตัดครั้งหนึ่งครับ ตัดอาทิตย์ละกิ่งสองกิ่ง เริ่มตัดจากข้างในออกมาข้างนอก ไม่ควรตัดออกพร้อมกันหมดทีเดียวครับ ควรเหลือใบให้เขาไว้หายใจคลายความร้อน และสังเคราะห์แสงครับ เพื่อยอดใหม่ของมะเขือของเราจะได้โตเร็วๆ และมีมะเขือไว้เก็บกินไม่ขาดช่วงครับ ถ้าถามว่าทำไมถึงต้องรีบทำสาวก่อนที่จะหมดฝน เพราะช่วงฤดูฝน พืชผักของเราจะดูดธาตุอาหารได้เต็มที่ครับ โดยเฉพาะธาตุอาหารฟรีที่ได้มาจากน้ำและอากาศ อย่างเช่นคาร์บอน ไฮโดรเจน และออกซิเจนครับ อีกทั้งในน้ำฝนนั้นจะให้ไนโตรเจนสูง ซึ่งในน้ำฝนนั้นจะให้ค่า pH ที่เป็นกลางครับ เมื่อน้ำฝนตกลงสู่พื้นดินพืชผักของเราก็จะได้รับสารอาหารได้อย่างเต็มที่ทำให้พืชผักของเราและยอดมะเขือใหม่ของเราเจริญเติบโตได้ดีครับ เลือกยอดหรือกิ่งใหม่ไว้ประมาณ 4-5 ยอดครับ เด็ดดอกออกอย่าเพิ่งให้เขาติดผลครับ ทำเหมือนกับเราปลูกมะเขือใหม่ ตัดแต่งกิ่งข้างล่างให้เขาโล่งอยู่เสมอ จนกว่ากิ่งมะเขือของเราจะโตเต็มที่ จึงเอาไว้ผลครับ ต้นนี้ตัดครั้งแรกตัดเยอะหน่อยครับ เพราะว่ายอดใหม่เขาเริ่มสวยเริ่มโตแล้ว เราตัดออกเยอะหน่อยก็ไม่เป็นไร แต่ก็ไม่ควรตัดออกหมดครับ ให้คุณผู้ชมสังเกตต้นมะเขือของเราครับ หากต้นมะเขือของเราอายุได้ประมาณ 4 เดือน ใต้ทรงพุ่มของเราเขาจะมียอดผลิออกมาใหม่ แสดงว่ากิ่งบนของเขาจะเริ่มแก่ และธรรมชาติเขาจะสร้างยอดใหม่ขึ้นมาทดแทนครับ ตัดออกอาทิตย์ละกิ่งสองกิ่ง ตัดจากข้างในออกมาข้างนอก กว่ายอดใหม่ของเราจะโตหรือติดผล เราก็วนออกมาตัดกิ่งที่อยู่รอบนอกพอดีครับ ต้นนี้ยอดข้างล่างยังไม่เยอะครับ เขายังไม่ผลิสวย ฉะนั้นแล้วผมจะตัดแค่ประมาณกิ่งหรือสองกิ่งครับ ยอดใหม่ของเราที่เราจะเอาไว้ไม่ควรเอาไว้สูงเกินไปครับ ตัดออกสักกิ่งสองกิ่งทิ้งไว้สัก 1 อาทิตย์ เราค่อยมาดูยอด และเลือกยอดไว้ครับว่ายอดไหนสวย ถ้ายอดไหนสวยเราก็เอาไว้ครับ ทยอยตัดอาทิตย์ละ 1 ถึง 2 กิ่ง เริ่มตัดกิ่งจากข้างในออกมาข้างนอก ใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักให้เขาหน่อยได้ก็ยิ่งดีครับ เขาจะได้งามเร็วๆ เศษใบไม้ เศษหญ้า เศษฟาง เศษกิ่งที่เราตัดแต่งกิ่งไม่ควรนำออกจากสวนของเราครับ ปกคลุมโคนต้นของเราไว้เป็นปุ๋ยทั้งนั้นครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ หากชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆ และเป็นกำลังใจให้เอ๋สวนผักด้วยนะครับ สุดท้ายนี้เอ๋สวนผักต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ